สวัสดีค่ะ พบกับครูเอี้ยง ณ ท่าตอนนะคะ วันนี้ครูก็จะพาทุกท่านไปดูอาชีพเสริมที่สามารถสร้างรายได้ นั่นก็คือการสานเปลญวนนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ครูก็อยู่กับแม่นิดนะคะ บ้านห้วยปู ตำบลท่าตอน อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่นะคะ แม่นิดก็จะใช้เวลาว่างในการสานเปลญวน นี่เลยค่ะ นี่คือผ้าเส้นสำหรับสานเปลต้องเป็นชนิดไม่ยืดเท่านั้นนะคะ ราคาณปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ ผ้าเส้นกระสอบละ แปดร้อยบาทนะคะ มี สามสิบ กิโลนะคะ เวลานำไปสานเปลนะคะ ก็จะได้อยู่ที่ ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปากนะคะ วันหนึ่งก็จะสามารถทำได้ สาม ปากนะคะ แต่ถ้าคนไหนที่ทำเป็นอาชีพจริงๆนะคะ แบบว่าทำแบบทั้งวันเลยนะคะ อาจจะได้ถึง ห้า ปากก็ได้นะคะ เทคนิคก็คือเราจะต้องทำหัวเปลไว้ก่อนนะคะ แล้วค่อยนำมาสานตัวตัวเปลนะคะ เพราะจะทำให้มันง่ายนะคะ ค่ะ แล้วก็ช่องทางการจำหน่ายนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ ช่องทางแรกนะคะ เหมือนกับแม่นิดก็คือวางจำหน่ายอยู่หน้าบ้านเลยค่ะ ช่องทางที่สองก็คือทางออนไลน์นะคะ ทางเพจ Facebook นะคะ แล้วก็จัดส่งสินค้าทั่วไทยนะคะ และที่สำคัญคือช่องทางที่สามนี่เลยค่ะ การฝากร้านขายของชำตามหมู่บ้านนะคะ ช่องทางนี้ก็จะได้ขายดีเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าชาวบ้านส่วนใหญ่เขาก็จะมาซื้อของที่ร้านขายของชำนะคะ เราก็ค่ะ เราก็เอาเปลญวนของเรานะคะ ไปเป็นตัวอย่างให้ร้านขายของชำเพื่อพิจารณารับฝากสินค้าของเราขายจำหน่ายหน้าร้านนะคะ อันนี้ครูเอี้ยงก็มาแวะดูร้านขายของชำแต่ละร้านนะคะ ในท่าตอนนะคะ ว่ามียอดขายเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ค่ะ จากการสอบถามเจ้าของร้านนะคะ ก็ทราบข้อมูลเบื้องต้นของลูกค้านะคะ ที่มาเลือกซื้อเปลญวนหนึ่งเขาก็จะดูเนื้อผ้านะคะ สองเขาก็จะดูความยาวของเปลนะคะ ซึ่งต้องมีอย่าง อ่า อย่างน้อยนะคะ ความยาวต้องสองเมตรนะคะ แล้วก็สามคือราคาไม่แพงเกินไปนะคะ ส่วนสีสันนี่คือแล้วแต่ความชอบนะคะ เพราะว่าบางคนชอบสีไม่เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าผ้าดีสานแน่นสีอะไรก็ได้หมดเลยนะคะ <laughs> ส่วนใหญ่เท่าที่เห็นก็คือสีสันของการสานเปลญวนมักจะเป็นสีสันที่แบบสดใสนะคะ คือจะต้องใช้สีแบบสลับกันเพื่อที่จะดึงดูดความสนใจแล้วก็เพื่อเพิ่มมูลค่านะคะ ถ้าเราใช้สีแบบทึบมืดไปเลยคือบางบางคนก็จะไม่ชอบนะคะ ก็จะเล่นสีสันไว้ก่อนนะ หลายท่านนะคะ ก็สอบถามครูเอี้ยงมาว่าครูเอี้ยงทำขายหรือเปล่าค่ะครูเอี้ยงก็ ไม่ได้ทำขายนะคะ แต่เป็นวิทยากรสอนสานเปลญวนนะคะ คนที่ทำขายนั่นก็คือชาวบ้านนะคะ ถ้าใครสนใจอยากได้เปลญวนไปนอนก็สามารถอุดหนุนสินค้าชาวบ้านได้ที่เบอร์ของครูเอี้ยงนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สี่ ห้า หก สอง นะคะ และท่านใดสนใจอยากจะสานเปลญวนเพื่อสร้างรายได้ก็สามารถคลิกดู วิธีการสอนของครูเอี้ยงนะคะ ซึ่งมีทั้งหมดอยู่ ห้า ตอนนะคะ ครูเอี้ยงก็จะแปะลิงก์ไว้ ใต้โพสต์นะคะ ก็ขอบคุณค่ะที่รับชมคลิปจากครูเอี้ยงนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับท่านนะคะ ค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากครูเอี้ยงณท่าตอนขอบคุณค่ะ